ทำเอาฮือฮาทั้งโซเชียลหลังจากไพรวัลย์หรืออดีตพระมหาไพรวัลย์อดีตพระเทศชื่อดังที่หลายคนรู้จักเป็นอย่างดีได้นุ่งผ้าถุงขายน้ำพริกกากหมูโชว์ความแซ่บในบทบาทแม่ค้าพร้อมข้อความที่ว่ารองจากแม่เบี้ยก็ต้องแม่แพรแบบดิฉันนี่แหละค่ะเรามันเลือดแม่ค้านะน้องนะชุดปรุงน้ำพริกเบาๆอยู่บ้านปลอสั่งไหมคะสั่งก็ทักแชทมาเลยกระปุกละแปดสิบเก้าบาทเท่านั้นที่ต้องบอกเลยว่าขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยล่ะค่ะและดูเหมือนความปังจะไม่หยุดเพียงแค่นั้นนะคะเมื่อล่าสุดไพรวัลย์ยังลุกมาแปลงโฉมนุ่งห่มชุดไทยสบายเฉียงกางร่มโพสต์ขายน้ำพริกอีกแล้วโดยงานนี้ค่ะไพรวัลย์ได้แต่งชุดไทยสีฟ้าห่มสบายสีทองและแต่งองค์ทรงเครื่องแบบจัดเต็มกางร่มหอบน้ำพริกพร้อมระบุข้อความว่าฝนตกปล่อยๆหญิงพลอยมาขายน้ำพริกค่ะจากกรุณารับน้ำพริกดิฉันสักกระปุกได้ไหมเจ้าคะท่านเจ้าคุณพลอยอยากขายค่ะท่านเจ้าคุณสนใจท่านเจ้าคุณทักแชทได้เลยนะเจ้าคะ ซึ่งก็ทำเอาชาวเน็ตถล่มวิจารณ์อย่างหนักเลยล่ะค่ะบางคนยังแนะนำว่าถ้าใส่วิกผมยาวจะสวยมากแต่เจ้าตัวก็ออกมาตอบว่าเทรนผมสั้นกำลังมาค่ะ ต่อมาค่ะไม่เพียงเท่านั้นนะคะเจ้าตัวยังได้โพสต์ภาพแล้วก็ข้อความเปิดเผยเบื้องหลังการแต่งองค์ทรงเครื่องในครั้งนี้นะคะเป็นภาพบรรยากาศเบื้องหลังนะคะการถ่ายภาพสวยๆว่าใช้งบเพียงสามร้อยบาทเท่านั้นพร้อมข้อความที่ว่าทุกวันนี้ดิฉันใช้ชีวิตเพื่อความสุขของตัวดิฉันเองดังนั้นหากตัวตนและความสุขของดิฉันที่จะว่าไปนี้ลำบากหูลำบากตาใครดิฉันกราบขออภัยด้วยนะเจ้าคะแต่อีกมุมหนึ่งก็เกิดกระแสดราม่าค่ะเมื่อมีชาวเน็ตบางคนที่เข้ามาต่อว่ากับพฤติกรรมดังกล่าวเช่นทำทุกอย่างเพื่อหาแสงหาเงินแม้ศรัทธาของคนก็ทำลายซึ่งเจ้าตัวก็ได้ฟาดกลับไปว่าศรัทธาอะไรในตัวคะศรัทธาในสติปัญญาความคิดความสุจริตในการทำมาหา หรือศรัทธาในเสื้อผ้าหน้าผมแถมงานนี้ยังมีบางคอมเมนต์เข้ามาถล่มด่าเหยียดเพศสภาพในทำนองดีแล้วที่สึกด้วยคำนี้ทำเอาไพรวัลย์นะคะเดือดออกมาไลฟ์สดฟาดเป็นฉากๆพร้อมแคปชั่นที่ว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวเจอสบายสีชมพูค่ะ
สามนาทีนะคะแหมอยากพูดเหลือเกินเมื่อวานนี้ลงคลิปใส่สบายถ่ายรูปสวยๆนะคะแล้วก็มีพวกลูกป้าข้างบ้านรวมถึงป้าข้างบ้านลุงข้างบ้านด้วยนะคะมาคอมเมนต์นะคะเหยียดเพศสภาพนู่นนี่นั่นนะคะบอกว่าสึกดีแล้วนะคะมั่นใจค่ะว่าตอนบวชไม่ได้ทำอะไรผิดวินัยครองตนดีนะคะถ้าคิดว่ามึงบวชแล้วดีกว่ากูเอาผัวที่บ้านมึงบวชค่ะหรือมาบวชเองมาบวชชีนะคะพระพุทธเจ้าสอนการทำมาหากินแบบสุจริตค่ะไม่ว่าเขาจะแต่งตัวยังไงถ้าสบายกูไม่ได้ไปฟาดหน้าคือเป็นอันใช้ได้นะคะหลักสัมมาอาชีวะค่ะทำมาหาค่ะไม่ใช่นั่งวิจารณ์ชาวบ้านนะคะ พวกนั่งวิจารณ์ชาวบ้านเงินไม่ได้ค่ะค่าแรงไม่ได้แต่ขยันเหนื่อยไหมคะถ้าเหนื่อยแนะนำให้หยุดนะคะวันๆเนี่ยวิจารณ์คนอื่นเก่งบูลลี่นะคะดูคนอย่าดูแต่ภายนอกค่ะนะคะดูคนอย่าดูแต่ภายนอกพุทธศาสนาไม่ได้สอนนะคะถ้าจะดูคนตัดสินคนที่เพศสภาพที่รูปลักษณ์ภายนอกกูแนะนำให้มึงไปอำเภอและเปลี่ยนศาสนาค่ะเพราะเป็นพวกทัพพีไม่รู้รสแกงนะคะหลักสัมมาอาชีวะไม่มีค่ะพุทธเจ้าไม่ได้ห้ามคนใส่สบายนะคะแต่ว่าทำมาหากินยังไงให้สุจริตไม่เดือดร้อนคนอื่นนะคะปากมีไว้เอาไปกินข้าวค่ะเออไม่ใช่ไปบูลลี่คนอื่นนะคะบางคนเกิดมาคือแก่จะตายมึงกูเข้าไปดูรูปแบบใน TikTok แชร์แบบคำคมธรรมะแชร์รูปพระพุทธเจ้าแต่มึงเหยียดคนอื่นเก่งนะคะเป็นพวกทัพพีไม่รู้รสแกงค่ะอยู่กับแกงแต่ไม่รู้รสแกงเป็นคนพุทธแต่ไม่มีธรรมะนะคะเก่งจังเลยนะคะเรื่องตัดสินคนอื่นจะฝากไว้นะคะพวกป้าข้างบ้านลุงข้างบ้านเลิกสันดานแบบนี้เถอะค่ะเลิกสันดานในการตัดสินคนอื่นนะคะทุกคนมีคุณค่าในตัวเองหมดต่อให้เขาแต่งตัวดูตลกแต่ถ้าเขาทำมาหากินแบบสุจริตคือคนมีเกียรติค่ะคนไม่มีเกียรติคือคนที่บูลลี่คนอื่นการที่มึงถากถางคนอื่นแซะคนอื่นไม่ได้ทำให้ดูสูงส่งขึ้นไม่ได้ทำให้มีอันจะกินขึ้นค่ะบางคนคือทำมาหายังไม่ได้เลยแต่นั่งวิจารณ์คนอื่นเขาแต่งตัวตลกแต่งตัวแปลกก็มองเขาแบบบูลลี่นะคะสังคมทุกวันนี้ไม่ได้วัดที่ไม่ได้วัดคุณค่ากันว่าเป็นเพศสภาพแบบไหนแต่วัดที่ว่าใครรู้จักทำมาหาเลี้ยงชีพค่ะใครมีศักยภาพในการพัฒนาตัวเองนะคะหัวงอกหัวดำเอาไปพิจารณากันด้วยนะคะแหนบที่บ้านมีดึงค่ะไม่ต้องให้ดิฉันดึงให้นะคะพวกหัวงอกทั้งหลายคือจะตายอยู่แล้วธรรมะไม่ได้ซึมซาบอะไรเลยอย่าเป็นพวกทัพพีไม่รู้รสแกงนะคะดิฉันฝากไว้อย่าให้ดิฉันต้องมาด่าแบบนี้อีกดิฉันเห็นคอมเมนต์แล้วดิฉันรู้สึกรำคาญหงุดหงิดค่ะคือเกิดมาจะ แชร์คำคมธรรมะแต่ธรรมะไม่ซึมซาบอย่าเป็นทัพพีไม่รู้รสแกงฝากไว้แค่นี้แหละขอบคุณค่ะเลิกเหยียดเลิกบูลลี่ถ้าสบายไม่ได้ไปฟาดหน้าจบค่ะผ้าก็ผ้าของแม่ไม่ใช่ของแม่
หลังไลฟ์ฟาดจบนะคะไพรวัลย์ก็ได้คอมเมนต์ต่อว่าที่ชอบเหยียดเนี่ยกระดูกมีปัญหาหรือสมองมีปัญหาคะ ที่ดิฉันเสียเวลาโปรดสัตว์ดิฉันไม่ได้กำลังส่งเสียงแค่เพื่อตัวของดิฉันเองแต่ดิฉันกำลังส่งเสียงเพื่อทุกคนที่เขามีเกียรติโดยตัวของเขาที่เขาทำมาหากินโดยสุจริตไม่ว่าจะเป็นรสนิยมหรือภาพลักษณ์ข้างนอกของเขาจะเป็นยังไงก็ตามดิฉันสนับสนุนให้ทุกคนกล้าแสดงออกและอาจหาญที่จะเป็นตัวของตัวเองค่ะอย่ารีแสงในตัวเองนะคะถ้าเพียงเพราะมันไม่ถูกตาถูกใจคนอื่นและยังมีข้อความที่ว่านี่แค่สามนาทีนะคะปากควรมีไว้กินน้ำพริกค่ะน้ำพริกแม่ไผ่กินเข้าไปเลย แม้ไม่มีส่วนผสมของวิตามิน บี แต่อาจช่วยให้สมองทำงานปกติมากขึ้นก็เรียกได้ว่าฟาดได้ฉะฉานชัดเจนตามสไตล์ไพรวัลย์ใครที่จะไปคอมเมนต์วิจารณ์เขาก็เบาได้เบานะคะด่าได้แต่อย่าแรงไม่งั้นหมายศาลจะไปถึงบ้านกันนะจ๊ะ อย่าหาว่าไม่เตือน
It's all us. It's all us. It's all us.